โอ้ยเละ เอาเลยเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บแตงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ แตงขี้เก่านะครับแตงขอดไห้คือเก่านะครับ เก็บได้แล้วน้อยนึงนะครับเดี๋ยววันนี้สิไล่ท่อนขึ้นรถนะครับ ไล่ค้อนไล่ทนขึ้นรถนะครับไปพี่น้องไปเฮาเก็บแตง25 ไร่ครับนี่ แตงเขาเจ้าเก็บไปแล้วเขาเจ้าโละถิ่มนะครับ อู้นป่า เก็บน้องการ์ตูนกลับแล้วบ่ กลับแล้วมั้ง ไปพี่น้องรถเข็นไปก่อนครับ เข็นโอ้ยบ่เข็นแม่งนะ กระซ่านี่ละใส่รถ จุ่มพี่นะครับ แตงขอดให้แตงขอดให้ สมัยตะกี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาหาลักแตงกับเจ้าล่ะครับตะกี้ <laughs> แค่น้อยๆนะครับเลี้ยงควายหาจอบลักแตงกับเจ้า เลี้ยนว่าสัน <laughs> คู่มือมัน หลายครับแนวกินบ่อึดบ่อยากนะครับ อันนี้เขาเก็บเรียกกวางไว้กวางไว้แล้วเขาก็สิขนไปใส่รถนะครับบัดนี้ เก็บแตงขวาดให้นะครับ EP 2 <laughs> เอาเตรียมแล้วโอ้ยกเลยบ่เนาะหนัก เอายกแตงก่อนพี่น้อง
ก็ใส่มาจิบ
มาพี่มาพี่
ไปทางพุ่นไปทางขึ้นแป้งขึ้น
แตงขึ้นแตงแบบนี้
ได้ยางลงมาหา
เห็นบ่
ได้ยางลงมาเสียเขาขาย
ใส่ โอ้ย
ยางลงมานี่แล้วก็
เลี้ยงงัว เลี้ยงงัว บ่บ่นี่
เอาบีบมันก็เลยแข็งๆ
กัดเอา
เก็บตัวเลยอ่อนๆอ่อนๆหน่อยจะเอา เยอะเลยละเนี่ย
มาพี่มาพี่น้ำต้น เดี๋ยวน้อยหน่อยแต่มันแกนดีดี
ไม่เกินเอาดูกัน อ่อนๆจะไปเอามันเสีย
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
ใครเห็นยังไงน้ำเสีย
จำเห็นได้อยู่
ถือว่าเรียกวัน
บ้าซื้อตะเก้า339
เอ้ย 3
อืม บีบปึ้งน้ำด้วย
เรียกอันนั้นแหมเลขทูปแหม
อุ้ยเลขถูกตัวไหนบ่หู
เว้ยก็ 038
บ่หูด้วยเลย เฮ้ยบ่คือเห็นเลยตัวนี้
เลขทูปแหม เพิ่นนั่นบ่พากันซื้อบ่นี่
เฮ้ย เฮ้ยผักเอ้ยผักกระหลง
มันขึ้นมาแตะเลข0แล้วก็เลข3อยู่กลางอะหั่นบ่ชัด แล้วก็เลข8อยู่ล่างอะชัดอยู่
กินยันลงไปนั่ง
ก็ไหลไปดอก ไว้มันหลุดไป
นวลอ่อนยังเก็บดิถิ่มหลุด นี่สีเขียวๆเนี่ยเป็นยัง
แตกแตกเอาอยู่
ยัง ว่าจะเป็นเทพแล้ว
โอ้ยว่าสิไปแล้วปะนั่งเขาไปสวนมื้อเช้านี่ พอแล้วลูกพอแล้ว
ต้องเอาดอกนี้หน่อยให้
เออ
นักหลุด
นั่งรถอีหน่อยหน่อย
อี
กันบ่คาดเอาเนาะ
เออมืออ่อนสิก็จะเอานี่
ผมเห็นเก็บกวางไว้ผมก็ เอาหมดแล้ว
กองอยู่นี่เลยมันแข็งจะเอาบีบเลยอ่อนจะเอาเดิน จะเอาอ่อน
หน่วยได้บุ่มบุ่ม
บ่มันอ่อนมันอ่อนจะเอามันเจ็บ
หน่วยได้เหลี่ยมๆอ่ะนะ ให้แล้วป้าผมยกขึ้นให้ เป็นที่บ่นี่ฮะ ว่าหรอบ้าง รับโทรศัพท์แน่ โอ้ยเละ เอาเลยเปื่อย เด่นยังครับ ขับรถมา โอ้ยฮ้อนแดดเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนแดด